ขนาดว่าเห็นกันบ่อยๆ เพราะทำงานด้วยกันอยู่ตลอด แต่ไอดอลยุค เก้าสิบ อย่างลิฟสุพจน์ยังเอ่ยปากว่า เดี๋ยวนี้เพื่อนซี้ออยธนาเปลี่ยนไป เพราะว่างปุ๊บออยก็ขยันเข้าฟิตเนสปั๊มกล้าม จนน้ำหนักลดไปเกือบ สิบ กิโล ตอนนี้ออร่าหนุ่มโสดกระจายมากพอ
ผมว่าออยช่วงนี้มันหล่อขึ้น เขาเขาผอมลงประมาณเกือบสิบกิโลอะ จากตอนนั้นที่แบบเราเห็นเขาอยู่หน้าจอทีวีใช่ไหมแล้วปัจจุบันเนี่ย พอเขาตัวเล็กลงเขาใส่เสื้อผ้าสวย ทำสีผมทุกอย่างโสดด้วยที่สำคัญ เปล่งประกายก็เลยแบบเฮ้ยมันหล่อมันหล่อ
ว่าออร่าความสดมันพุ่ง
ก็ใครๆไปตอนนี้ก็จับจ้องแต่ออยอย่างเดียวเลยคือเราไม่ได้บอกไงคนคนทุกคนเขาเห็นเขาก็บอกเฮ้ยทำไมพี่ออยเขาหล่อขึ้นวะแล้วเขาเออจริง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 แต่ก็ดีครับ ตามไปตามไปดูออยเยอะๆเป็นจุดขายของเราที่มีเพื่อนหล่อ
เพื่อนหล่อแล้วเนื้อหอมไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเขายังวางฟอร์มของเขาอยู่เขายังมีกำแพงอะไรของเขาอยู่ คงคงผมว่าเขาคงอยากจะ ใช้ชีวิตสนุกสนานคือแบบคือเขาเรียกว่า อยากจะอยากจะเป็นตัวของตัวเองแหละตอนนี้ก็เรื่องของความรักก็คงยังยังไม่เห็นอะไรมีเท่าไหร่
เชียร์อยากเขามีแฟนไหมคะ
ยังฮะ ผมชอบให้เขาโสด โสดโสดแล้วเขาแรดดี
คือเราห่วงเขาเหรอ
ไม่ได้หัวเลยแบบเรารู้สึกพอเขาโสดเนี่ยบนเวทีเขาหลบเขาปล่อยเขาปล่อยเต็มที่อ่ะแรดของออยอ่ะโปรยเสน่ห์ มุกเยอะ friendly ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาหวงมาหึงอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบ open แล้วเขามันเป็นตัวตัวมันเป็นตัวตนของเขาอะผมชอบนะ
เราไม่มีช่วยหาใช่ไหมคะ
ผมหาไม่ได้ฮะเพราะภรรยาไปยืนเกาะขอบเวทีดูอยู่
และเพราะสองค่ายเพลงยักษ์ใหญ่เขาจับมือปรองดอง ก็เลยทำให้งานโชว์ของ ลิฟออย ที่รวมแพ็กกับนักร้องต่างค่ายอย่างมอสปฏิภาณกระแสดีเวอร์ คิวแน่นชนิดขึ้นเหนือล่องใต้ โดยหนุ่มลิฟ confirm ว่าถึงอายุจะมุ่งสู่หลักห้า แต่ไม่มีปัญหาไขข้อยัง dance สะบัดโยกกระจายได้เหมือนเดิมจ้า